Wilaibrands นะคะ วันนี้ก็พาลูกๆหลานๆนะคะ มีน้องโดเรมอน น้องอาคิน เจเนเน่ และพี่ปิ๊กนิกนะคะ ลูกหลานชาว Wilaibrands เนี่ยแหละค่ะ นี่เห็นพญานาคไหมคะ เห็นเมฆพญานาคไหม วันนี้นะคะเราก็พาแม่ๆนะ ที่แบบอยู่ในต่างประเทศนะคะ มากราบท้าวเวสสุวรรณและองค์หลวงปู่ทวดนะคะ ที่วัดห้วยมงคล นี่น้องม่อนๆนำทีมนะคะ นี่ ถ้าแม่ๆนะคะ ท่านไหนนะคะ เดี๋ยวนี้วิไลเขาเห็นกันมูผ่านออนไลน์กันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ๆอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ก็ให้อธิษฐานจิต ร่วมกันนะคะ อันนี้นะสายมูอย่างเรานะคะ นี่แม่ๆดูนะคะ อธิษฐานจิตต่อองค์หลวงปู่ทวดนะคะ ท่านแผ่บารมีทั่วโลกสามแดนโลกธาตุนะคะ แม่ๆลูกค้าชาว Wilaibrands ชาวฮ่องกงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะคะ ก็ได้บุญร่วมกันนะคะ อธิษฐานจิตร่วมกัน วันนี้วิไลมากราบองค์หลวงปู่ทวดนะคะ ที่วัดห้วยมงคลจังหวัดประจวบนะคะ บางทีคุณแม่เนี่ยอยู่ต่างประเทศแล้วไม่ได้มานานแล้วนะคะ ก็ จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปกราบจังเลย วันนี้เรามากราบด้วยกันนะคะ นี่ เรากราบบูชาด้วยดอกดาวเรืองค่ะ คุณแม่ดอกไม้แห่งความเจริญรุ่งเรือง ปลูกง่ายโตเร็วนะคะ นี่ ก็แม่ๆได้บุญร่วมกันนะคะ อธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ ส่วนหนึ่งของรายได้นะคะสำหรับคนที่ซื้อซื้อชุดลูกไม้ Wilaibrands นะคะ วิไลก็มาทำบุญแบบนี้แหละค่ะ เราก็ได้อานิสงส์ร่วมกันทั่วสามแดนโลกธาตุเลยนะคะ อธิษฐานจิต อธิษฐานขอพรด้วยกันนะคะ หลวงพ่อท่านยิ้มให้เราอยู่นะคะ หลวงปู่ท่านยิ้มให้เราอยู่นะคะ โดยรักจากใจ Wilaibrands ค่ะ